ล่าเรื่องเล่าชุดนิทานชาวเหนือวันนี้ขอเสนอนิทานพื้นบ้านเรื่อง เสือเย็น โยมเอ้ยยังไม่นอนกันอีกหรือดึกดื่นจนป่านนี้แล้ว ยังก่อนพระคุณเจ้ายังหาหลับไม่ จงนอนเสียเถิดโยมเอ้ยมันดึกแล้วพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไกลไม่ใช่หรือ ขอรับพระคุณเจ้าจะนอนกันอยู่ในนี้ล่ะ ครั้งหนึ่งมีพ่อค้าโคต่างได้พาพวกลูกหาบเข้าไปพักในหมู่บ้านแห่งหนึ่งขณะนั่งกินอาหารกันอยู่นั้นคนในหมู่บ้านก็ได้เข้ามาตักเตือนด้วยความหวังดีว่า ขอท่านจงระวังที่จะเดินทางผ่านป่านี้เพราะมีเสือร้ายตัวหนึ่งคอยดักซุ่มทำร้ายผู้คนที่จะผ่านไปมาเสมอๆพ่อค้าก็พูดขึ้นว่าอ้าวแล้วทำไมไม่มีใครคิดจะฆ่าเสือตัวนี้ล่ะในเมื่อมันเป็นภัยต่อคนเดินทางเช่นนี้ ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่า ไม่มีใครรอดเลยและหาไม่พบแม้แต่ซากศพและเสือตัวนั้นก็จะหายไปด้วยเสมอเมื่อมันทำร้ายผู้คนแล้ว พ่อค้าหนุ่มนั่งคิดถึงเสือร้าย คงเป็นเสือเย็นแน่เขานึกและนึกเลยถึงคำพูดของอาจารย์ที่เคยพูดถึงเรื่องเสือเย็น ครั้งที่เคยร่ำเรียนวิชาอาคมกับอาจารย์เมื่อยังครองสมณเพศอยู่ ทางใต้เขาจะเรียกว่าเสือสมิงแต่ทางเหนือเรียกว่าเสือเย็น มันเป็นอันตรายไม่น้อยไปกว่าเสือจริงๆแต่คงไม่เก่งกล้าไปกว่าอาจารย์ แล้วพ่อค้าหนุ่มก็กล่าวขอบใจชาวบ้านที่กรุณาเตือนแล้วพาลูกหาบเดินทางผ่านป่ามาจนค่ำก็มองเห็นวัดเก่าแก่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวมีศาลาเก่าๆพอพักอาศัยอยู่ได้เขาจึงเดินไปที่วิหารเพื่อนมัสการเจ้าอาวาส ท่านเจ้าอาวาสซึ่งเป็นพระสูงวัยก้าวออกมาจากประตูวิหารอย่างรวดเร็วคล้ายกับว่ามองเห็นมาแล้วแต่แรก สายตาของท่านคมเหมือนตาของนกเหยี่ยวที่คอยจ้องเหยื่อเขาจึงเอ่ยปาก บอกความประสงค์จะขอพักค้างคืนที่ศาลาพร้อมด้วยพวกลูกหาบและม้า พระรูปนั้นอาปากหัวเราะเสียงแหลมลึกเห็นฟันสีเหลืองคล้ายเขี้ยวของสัตว์แล้วพูดขึ้นว่า เออเออพักกันตามสบายเถิดโยม <laughs> ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรจริงๆ ปลอดภัยทุกอย่างยกเว้นก็แต่ <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆฝ่ายพ่อค้าหนุ่มก็ก้มลงกราบแล้วก็กลับมาเตรียมอาหารและจัดเวรยามเพื่อป้องกันข้าวของ พอกินข้าวกันเสร็จแล้วก็พากันล้มตัวลงนอน โยมหลานเอ้ย หลับหรือยัง เอาอีกแล้ว เสียงห้าวกังวานประหลาดดังมาจากวิหารเป็นครั้งที่สามเข้าไปแล้ว พ่อค้าหนุ่มจึงตอบไปว่า ยังไม่หลับขอรับ เขานอนครุ่นคิดจนเวลาล่วงเลยไปถึง2 ยาม พวกลูกหาบต่างพากันหลับหมดแล้ว แต่ตัวเขายังนอนลืมตาอยู่ในความมืด จากนั้นไม่นานนักก็ได้ยินเสียงถามมาอีก เขานิ่งเงียบไม่ตอบ มือข้างหนึ่งก็ล้วงเข้าไปในย่ามควานหาควายธนูมาถือไว้ แล้วสำรวมใจนึกถึงครูบาอาจารย์อยู่เงียบๆสักครู่ก็ได้ยินเสียงคำรามของเสือร้ายดังก้องมา พ่อค้าหนุ่มก็ผุดลุกขึ้น แล้วปล่อยของของเขาออกไปทันที จากนั้นก็เดินย่องไปแอบดูที่ประตูซึ่งมีรูไม้พอมองเห็นได้ถนัด แล้วเขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อเห็นภาพท่อนล่างอันเปลี่ยนไปครึ่งตัวแล้ว แล้วก็มีหางยาวออกมาเช่นเสือแกว่งอยู่ไปมา ท่อนบนยังมีผ้าเหลืองคลองคลุมอยู่ค่อยๆเปลี่ยนไปจนกลายเป็นเสือลายพาดกลอนขนาดใหญ่ไปหมดทั้งตัว เสือเย็น นี่เองเสือเย็นอันเกิดจากพระอาคมขลังแก่วิชาจนตัวเองต้องกลายร่างเป็นเสือเพราะร้อนวิชา และแล้วเจ้าเสือร้ายก็กระโจนรี่เข้าไปที่หน้าต่างหมาก็ร้องด้วยความกลัวพลางดิ้นอยู่เป็นพลวัน พ่อค้าหนุ่มแอบดูอยู่ที่ประตู เสือร้ายก็ร้องโฮกออกมาได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็เผ่นหายไปในความมืดทันที พวกลูกหาบต่างก็สะดุ้งตกใจตื่นเต้นอกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกันต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ พอรุ่งเช้าพ่อค้าจึงพาพวกชาวบ้านเข้าไปในวิหารหลังนั้นก็พบกับศพพระนอนตายอยู่ที่บริเวณลำตัวมีรอยแผลเวอะหวะเหมือนถูกควายขวิดจนขาวเลือดคละคลุ้งไปหมด เมื่อพากันสำรวจบริเวณหลังวิหารก็พบกับกองกระดูกของคนและสัตว์กองก่ายกันอยู่อย่างมากมายเป็นที่น่าขนหัวลุก และนี่ก็คือเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับเสือเย็นเสือร้ายของชาวเหนือ แลเฮอ